ใหม่ ดาวิกาขอโทษแก๊งนางเอกมอมาที่ทำให้เดือดร้อน ชาวเน็ตถามไม่เห็นขอโทษเบลล่า ใหม่ ดาวิกาประกาศยุติรายการเพื่อนใหม่ พร้อมขอโทษแก๊งนางเอกมอม้าที่ทำให้เดือดร้อน ชาวเน็ตถามไม่เห็นขอโทษเบลล่าราณี จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ใหม่ ดาวิกาได้ทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube ของตนเอง ร่วมกับนางเอกแก๊งมอม้า มา challenge ตอบคำถามสุดลับ เพื่อนใหม่ อี พี ที่สาม โดยมีมิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดาและมากกี้ราศีมาร่วมพูดคุย จนมีประเด็นดราม่าออกมา จนชาวเน็ตถกกันเดือดล่าสุด ใหม่ ดาวิกาก็มาออกงานเป็นครั้งแรกหลังมีประเด็น ซึ่งก็เปิดใจว่าขอโทษทุกคนวันที่รู้ว่าเป็นกระแส ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ที่เราครีเอทคอนเทนต์ขึ้นมามันผิด อยากขอโทษทุกคนที่เรื่องนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของใครหลายคน เราคิดไม่รอบคอบเอง และขอยุติรายการเพื่อนใหม่ จะไม่ให้เกิดขึ้นอีก และสิ่งเหล่านี้มาเป็นบทเรียนในชีวิต เอาไปพัฒนาและปรับปรุง สาวใหม่ยังกล่าวอีกว่า อยากจะขอโทษเพื่อนแก๊งมอม้าที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ เรื่องทั้งหมดอยากให้จบลงที่ดาวิ ครั้งนี้จะจำไว้เป็นบทเรียน และบอกอีกว่าต่อไปนี้จะไม่พูดถึงบุคคลที่สามอีก เข้าใจทุกคนที่จะรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ และเชื่อว่าครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดครั้งสุดท้าย จะต้องมีเรื่องให้ใหม่ผิดพลาดอีกเยอะ ก็พร้อมเรียนรู้ไปกับมัน พร้อมปรับปรุงตัวสัญญาจะทำให้ทุกคนกลับมารักเหมือนเดิม ซึ่งหลังจากที่สาวใหม่ได้ให้สัมภาษณ์ไป ชาวเน็ตต่างก็พากันถล่มถามว่าไม่เห็นจะขอโทษคนที่ถูกนินทา หรือเบลล่าราณีเลย